เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอด สมัยวิสามัญครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 ค่ะ
ที่ห้องประชุมเพชรน้ำหนึ่ง อาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชนชั้น 6 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด นายไตรศักดิ์บุญยเสรณี ประธานสภาเทศบาลนครแม่สอด เปิดการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยวิสามัญครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 และว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีพร้อมด้วย รองนายกเทศมนตรี เป็นผู้เสนอญัตติการประชุม โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด เลขานุการนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีและหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมการประชุมสภาในครั้งนี้ด้วย โดยวาระแรกว่าด้วยเรื่องของการลาออกของเลขานุการสภาเทศบาล จึงต้องมีการเสนอชื่อเพื่อเลือกเลขานุการสภาเทศบาล เพื่อปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว โดยในที่ประชุมได้เสนอชื่อว่าที่พันตรีดร.ไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงาน เทศบาลนครแม่สอด เป็นเลขานุการสภา และได้รับเสียงเห็นชอบเป็นเอกฉันท์ ประธานสภาจึงได้แต่งตั้งให้ว่าที่พันตรีดร.ไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงาน เทศบาลนครแม่สอด ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการสภาชั่วคราวในการประชุมสภา สมัยวิสามัญครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 จากนั้นเป็นการรับรองรายงานการประชุมสมัยวิสามัญครั้งที่ 1 สมัยสามัญสมัยที่ 2 เรื่องกระทู้ถาม ถึงแนวทางการจัดการเกี่ยวกับมาตรการป้องกันควบคุมแก้ไขปัญหา การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ในเขตเทศบาลนครแม่สอด การเสนอญัตติขออนุมัติการเงินไว้เบิกเหลื่อมปี กรณีมิได้ก่อนหนี้ผูกพันปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ในส่วนของกองช่างและกองช่างสุขาภิบาล ญัตติขออนุมัติการเงินตามเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 และญัตติสรรหาและเลือกกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ในส่วนของกองการศึกษา ญัตติขอขยายเวลาเบิกจ่ายโครงการศึกษาและจัดทำรายละเอียดโครงการตามผังเมืองรวมแม่สอดและพื้นที่เกี่ยวข้องจำนวน 4,800,000 บาท ญัตติขออนุมัติการเงินงบประมาณพุทธศักราช 2564 ในส่วนของกองยุทธศาสตร์และงบประมาณและเรื่องอื่นๆ